แต่ถ้าออกรายการมันก็ยังมีโอกาสมากกว่าไหมครับ
ก็อาจจะนะครับถ้าแบบรายการไหนสนใจหรือเราคิดว่าเราอยากจะไปนะตอนนั้นก็อาจจะมีครับ
ก็อาจจะมีโอกาสเป็นเรื่องของอนาคต
ใช่
รายการนี้เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป แต่ไม่เหมาะสำหรับคนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้ไม่แนะนำให้ดู
สวัสดีครับมาอยู่กับผมในช่วงเพื่อนใครวะ อี พี เก้า นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณ Ttng นะครับผมสวัสดีครับคุณทีทีเอ็นจี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้คุณ Ttng อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ปีนี้ยี่สิบสองแล้วครับผม
ยี่สิบสองปีหน้ายี่สิบสามใช่ไหมอ๋อนี่คุณ
ครับผม
Ttng ทำงานอะไรครับ
เป็นช่างไฟครับรับเหมา
อ๋อช่างไฟรับเหมาอ๋อนี่ไปทั่วเงี้ยสามารถติดต่องานได้ไหมถ้าทำอ๋อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างติดต่ออันนี้คุณมีช่องด้วยใช่ไหม
ได้ครับติดต่องานได้ ได้เลย ใช่ครับ
อ๋อทำเกี่ยวกับเพลงใช่ไหมอ๋อ
ใช่ผมทำเพลงเป็นแรปเปอร์อะ
อ๋อเป็นแรปเปอร์อันนี้ทำมานานยังครับร้องเพลง
ก็ได้สองปีครับเข้าสองปีปีนี้ครับ
อ๋อก็สองปีอ๋อแล้วมีเพลงอะไรที่ถูกใจไหมครับตอนคุณทำสักเพลงเพลงคุณอะมีเพลงอะไรแนะนำไหม
ครับผม เอ่อ I'm not happy ครับ
I'm not happy อ่ะอ๋อเป็นเพลงมึงใช่ไหมเนี่ย
ผมชอบมากเลยนะ ใช่เพลงผมครับ
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวติดนะเออ
เศร้าหรือไบโพล่าในใจคิดที่อยากจะฆ่าคุยคนเดียวเหมือนเลิกเป็นบ้าเป็นความรู้สึกอธิบายไม่ถูกอยู่กับอดีตที่มัน
วันนี้ผมมีคำถามมาถามคุณ Ttng นะครับผมสิบห้าคำถามนะครับผมให้คุณ Ttng ตอบนะครับผมอ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมมาคำถามที่หนึ่งเลยดีกว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณ
ได้เลยครับ
Ttng มีความสุขครับผม
ก็ เงินครับ อย่างแรกเลยเงิน
อ๋ออย่างแรกเงินเงินอย่างเดียวเงินเงินอย่างเดียวเหรอครับ
ก็ ใช่ครับเงินอย่างเดียวเลยครับกับชีวิตที่สบายๆไม่ต้องเร่งรีบแบบ slow life เรื่อย
อืมใช้ชีวิต slow life เหมือนสล็อต
ๆใช่ครับ
อ๋อ slot machine
ดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงาย
ไม่ใช่ครับ <laughs> ยังไม่ทันว่ะ
อ๋อไม่ใช่สล็อต อ๋อไม่ใช่ slot machine เนี่ยอ๋อโอเคครับผมอ่าคือสิ่งที่ทำให้คุณ Ttng มีความสุขก็ชีวิตเรียบง่ายครับผมแล้วก็การมีเงินอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมาใช่ครับผมเดี๋ยวคำถามที่สองเลยดีกว่าทำไมคุณถึงเลือกทำเพลงครับผม
ใช่เลย เพราะว่าผมชอบมานานมากเลยครับได้เจ็ดแปดปีแล้วแต่ว่าไม่คิดจะลองทำสักทีแบบรอโอกาสจนมีโอกาสได้ซื้อโน้ตบุ๊กก็เลยลองแล้วไม่อยากรอแล้ว
อ๋อเลยทำเลยดีกว่าอ๋อแล้วคุณมีโอกาสจะไปออกพวกรายการไหมสักพวก
ใช่ครับ
Rap Is Now อย่างนี้
ประการรายการประกวดเนี่ยครับ
เออใช่ครับผมรายการประกวดแบบเนี้ย
น่าจะไม่นะเพราะผมคิดว่าผมก็ ทำของผมไปเรื่อยๆครับ
อืมใช้ชีวิตแบบ slow life ใช่ไหมอ๋อแต่ทางแต่ถ้าออกรายการมันก็ยังมีโอกาสมากกว่าไหมครับ
ใช่ครับ ก็อาจจะนะครับถ้าแบบรายการไหนสนใจหรือเราคิดว่าเราอยากจะไปนะตอนนั้นก็อาจจะมีครับ
อืมก็อาจจะมีโอกาสเป็นเรื่องของอนาคตอ๋อ
ใช่ ใช่เรื่องอนาคต
โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาคำถามที่สามเลยนะครับผมคุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพลงครับผม
ความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงอะครับทุกแนวเลยครับ
ใช่ครับผมใช่ทุกแนวครับผมว่ามันมีมันดีไหมที่มีเพลงอยู่ในบนโลก
อ๋อ ผมว่าดีนะมันช่วยได้หลายอย่าง
อืม
ช่วยคลายเครียดหายเศร้าบางทีก็เศร้าหนักกว่าเดิมมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะเพลงจริงๆแล้วถึงคุณไม่ชอบฟังเพลงแค่ไหนอะแต่มันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณอะแบบ
อ๋อ
ช่วงนี้คุณรู้สึกแบบนี้แต่คุณไม่เคยชอบฟังเพลงเลยแต่คุณมาเจอเพลงเพลงหนึ่ง
อืม
ที่ตรงชีวิตคุณคุณก็ มันก็ทำให้แบบฮิลได้นะทำให้บางทีก็เข้าใจอะไรได้นะผมว่า
เราทำให้แบบว่าเรามีแรงกระตุ้นใช่อ๋อมันก็มีผลได้ผลเสียเพราะว่ามันมีทั้งเพลงเศร้าเพลงรักเพลงแรป
ใช่ ใช่ครับ
เพลงร็อกมันมันเป็นแบบนี้กันแล้วอยู่ที่ว่าคนชอบแนวไหนมากกว่ากัน
ใช่
อ๋อโอเคครับผมเป็นอย่างนี้นะคำถามที่สี่เลยนะครับผมคุณเคยท้อกับการทำเพลงบ้างไหมครับผม
โหบ่อยมากเลยอะ
อืมอะไรคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้คุณท้อครับ
ไม่ค่อยมีใครเข้าใจครับแบบส่วนใหญ่จะจะโดนเล้าเวลาแบบทำให้ให้คนอื่นทำต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยก็จะมีคนเล้าคนแล้วก็
อืม
ไม่ทำให้ไม่อยากทำแล้ว
อืมเพื่อนแล้วก็คนรอบข้าง
ใช่ครับแต่ใช่แต่ณทุกวันนี้ผมก็ไม่สนใจแล้วนะก็ทำของผมไปตีมึนผมไป
ทำให้ท้อ อืมใช่เราแบบว่าคนเรามีเป้าหมายนะครับผมที่จะทำอะไรเราอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาข้างๆมากกว่ากันอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
อย่าไปปาหินใส่หมาข้างทางเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่กัดนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาไล่กันครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมมาคำถามที่ห้านะครับผมคุณมีเพลงอะไรไหมครับที่ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการทำเพลงเนี่ยมันต้องมีสักเพลงของใครก็ได้ไง
โห ยากเลยนะ
อืม
เพราะว่า มันก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเพลงเลยมันไม่ใช่นะแต่จะเป็นที่ตัวศิลปินมากกว่าฮะ
อ๋อศิลปิน
ว่าไลฟ์สไตล์เขาการไฮการอะไรของเขามันดูแบบเราอยากอยากมีแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยประมาณเนี้ยใช่ครับ
อืมอะไรแบบนี้อ๋อแล้วมีใครเป็นตัวอย่างสักคนไหมครับ
ตัวอย่างอะครับก็โหถ้าสักคนนี่ผมเลือกไม่ถูกเลยนะให้วันมิวก็ได้ครับ
อ๋อวันมิวทำไมคุณมีวันมิวเป็นตัวอย่าง
เพราะว่าวันมิวนี่ผมยอมรับนะแรกๆผมไม่ฟังฮะเพื่อนผมเปิดให้ฟังผมว่าแม่งเพลงเฮี้ยอะไรวะแต่ว่าณทุกวันนี้แม่งของจริงว่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ
เย็ดแค่กูอยากจะได้เมีย พวกกูมาเหมือนกับบอสตอนมึงไหว้เมีย เห็นมึงอยากจะมีเมียแต่พวกมึงไม่มี And the bitches in the party พวกกูได้ฟรี ตอนที่เธอน่ะ off the molly yeah she ride me like a Harley เหตุเธออยากได้กูเป็นสามีเพราะว่าน้ำกูเหมือนเซนชาได้ไว้
แต่ก่อนคือแบบว่าฟัง
ใช่ ไม่เข้าเราเราไม่ get นะนะตอนนั้น
ใช่เราไม่เก็ตในสไตล์เขาก็แบบสไตล์ใครสไตล์มันนะเออแบบว่าเราก็อย่าไปดูถูกสไตล์ใคร
ใช่ ใช่ครับ
เออเดี๋ยวผมมาคำถามที่หกนะคุณมีเป้าหมายในชีวิตยังไงบ้างครับว่าจะไปในทางไหน
เป้าหมายของผมตอนนี้ก็ คือผมอยากเป็นศิลปินฮะแต่ว่าที่ผมวางวางแผนไว้เนี่ยนะก็คือ ผมก็อาจจะเป็นผู้รับเหมาช่างช่างไฟเองรับเหมาเองครับ
อืม
ส่วนเรื่องศิลปินเนี่ยผมก็ยังคงทำมันไปเรื่อยหาลู่ทางมันไปเรื่อยถ้า มันสำเร็จขึ้นมาจริงๆผมก็อาจจะมาเป็นศิลปินตามที่คิดไว้แต่แรก
อืม
แต่ผมก็มีแผนแผนสำรองไว้ก็คือเนี่ยจะเป็นช่างไฟ
อ๋อ
รับเหมาเองใช่ครับ
อ๋อครับผมแต่เรื่องการทำเพลงก็จะเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมอ๋อให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปก่อน
ใช่ฮะ
หลักๆคือเป็นช่างหมาช่างไฟก่อนเอออนาคตเพราะว่าเรายังอยู่ในจุดที่มองเห็นได้มากกว่ากันนะโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาคำถามที่เจ็ดนะครับผมคุณเคยเจอแรปเปอร์คนไหนบ้างครับผมในชีวิต
ใช่ฮะ เจอตัวจริงเหรอครับ
ใช่ครับผมเจอตัวจริง
ก็มี พีฮอตวันมิว
อืม
พวกแก๊งออริเดส
อ๋อนี่เด้ง
ครับผม
อ๋อไปเจอเขาได้ยังไงครับ
ก็ทุกคนที่เจอนี่จะเป็นตามคอนเสิร์ตหมดครับแต่ยังโอมนี่ผมเคยไปถ่าย เอ็ม วี กับเขาอะ
อ๋อเคยไปถ่ายเอ็มวี
แต่ใช้คำนี้ไม่ได้ครับแบบว่า
อ๋อ
ไปไปเสือกใน เอ็ม วี เขาครับ <laughs> ใช่ไปติด
อ๋อไปติดเลยแล้วมีมีมีอยู่ไหมมีรูปคนติดอยู่ไหม
รูปผมไม่มีติดครับเขาตัดออกหมดเลย <laughs> เขาใช้แต่ของเขาครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อติดเพลงอะไรนะเพลง
เพลงวาซาบิอะ
อ๋อวาซาบินะครับปุ๊บ
ไปเขาเขาชวนไปเล่นสเก็ต
อ๋อไปเล่นสเก็ตเฮ้ยมัน
สเก็ตบอร์ดนะไม่ใช่สเก็ตหลอด
มันไม่ถ่ายที่นี่นะ
อะไรนะครับ
มันไม่ถ่ายที่วัดชิบูย่าเลยไม่ใช่วาซาบินี่หว่า <laughs> วาซาบิเหรอ
<laughs>
อยากจะบอกว่าฟังโบโบเลยพอมึงกลับไปที่แซปโบโลเพลงกูเราไปฟังมันจะมีแซกโซโฟนเด็กๆที่นั่นก็ยังจะแรปโชว์ อยู่
ผมมาคำถามที่แปดเลยผมสเปคในดวงใจคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงแบบไหนครับ
นิสัยเหรอครับหรือว่าหุ่น
เอาหุ่นก็ได้อ่าหุ่นอวบอึมสะบึมดั้มนั่นแหละ
ถ้าหุ่นผมก็ชอบผู้หญิงอวบๆครับแบบว่าเป็นเป็นอวบที่ไม่ใช่อวบย้อยอะอวบฟิตหุ่นนะครับผู้หญิงเล่นหุ่นอ่ะใช่
อืมอ๋อผู้หญิงรัดรูปหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยอวบอวบรัดอ๋ออวบรัดรูปอ๋อ
ใช่ใช่ครับ ผมผมชอบพวก ยุโรปอย่างเงี้ยครับเออชอบ
อืมยุโรปเลยเหรอไม่เอาคนไทยก่อนนะไปไกลยัง
คน คนไทยก็ได้ครับคนไทยก็ชอบเป็นลูกครึ่งแต่ว่าไม่เคยได้สักทีนะได้แต่พม่าแถวบ้านตลอดเลย
อ๋อลูก <laughs> คือลูกครึ่งพม่าอย่างเงี้ยยังได้อยู่
<laughs> ได้อยู่
โอเคครับผมคือแบบชอบอวบๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาคำถามที่เก้านะครับผมระหว่างคำว่าแก๊งกับคำว่าเดี่ยวคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
แก๊งกับเดี่ยวเหรอครับ ผมชอบเดี่ยวนะถ้าในเรื่องของการ ทำเพลงอ่ะ ถ้าเพลงเพลงหนึ่งถ้าเราสามารถจบทุกทุกขั้นตอนได้ในคนเดียวผมว่าแม่งเท่ไปเยอะเลย
อืมดีกว่าใช่ไหมครับหมอแล้วแบบแก๊งไม่ชอบอ่ะทำไมถึงไม่
ใช่ครับ แก๊งมันดูวุ่นวายเกินไปอะมันดูหลากหลายความคิด ผมเคยผมเคยไปอยู่กับพวกแก๊งแก๊งอย่างนี้มามันรู้สึกแบบว่า มันพุ่งเกินนะฮะบางทีเราก็ตามไม่ทันแบบตามอารมณ์พวกแม่งไม่ทันเงี้ยงั้นก็ทำให้แบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยคนเดียวดีกว่านานๆมาจอยกันทีได้อยู่
อืม อ๋อนานๆทีได้
ถ้า อยู่ทำเป็นแก๊งเลยก็ไม่น่าจะไหวอะ
อ๋อโอเคครับผมมาคำถามที่สิบนะคุณเคยคิด จะหยุดทำเพลงบ้างไหมครับผม
มีครับแบบผมคิดว่า ถ้าอีกสองสามปีณณที่ตอนที่เริ่มทำนะ
อืมตอนนี้เริ่มท
ถ้าสองสามปีไม่มีอะไรให้แบบมันไม่ได้อะไรให้กูไม่ไม่ได้ให้อะไรผมกลับมาเลยอะผมก็จะคงจะไม่ทำแล้วครับ
ำอืม อืม
แต่พอดีว่าผมผมมาเปลี่ยนความคิดช่วงหลังๆนี้ว่า เราจะไปหวังผลอะไรเร็วขนาดนั้นคนบางคนเขาทำเป็นสิบปียังไม่ดังเลยใช่ครับ
อืม ใช่ใช่อ๋อโอเคครับผมคือแบบเคยคิดจะหยุดอยู่นะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผม มาคำถามที่สิบเอ็ดนะคุณคิดว่าอะไรจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเพลงได้ง่าย
อืม การเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องนะฮะ
อืม
อย่างมีหลักการนะครับอย่างถ้าแรปอย่างเงี้ย เราต้องคิดแล้วว่าสไตล์เราน่าจะเจาะกลุ่มเป้าหมายไหนได้ง่ายสุดและเราต้องไปปรับแปลปรับเปลี่ยนตรงไหนมั่ง
อืมครับผม
นี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้คนดังนะแต่ส่วนคนที่แบบทำสไตล์ตัวเองแล้วแบบดังเงี้ยจริงๆเขาก็ไม่ได้ แบบว่าไม่ได้อินดี้ทำแบบสไตล์ตัวเองขนาดนั้นนะเขาก็ศึกษามั่งมันต้องมีการปรับเปลี่ยนฮะตามตามเวลาตามการตลาดไปเรื่อยครับ
อืม อ๋อแล้วแต่มุมมอง
ใช่
อ๋อ แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้คนเขาชอบฟังเพลงแนว TikTok มากกว่า TikTok เนี่ย
ใช่ใช่แบบแบบว่าฮิตแค่ท่อนฮุกท่อนเดียวอะไรเงี้ยใช่
ใช่ใช่ฮิฮิแค่ท่อนฮุกท่อนเดียวมันก็มีแบบนี้อ๋อ
แต่หลักๆสำคัญเลยทำไม่หยุดยังไงก็สำเร็จผมว่านะ
อ๋อ คนเรามีความพยายามนะครับผม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวผมมาคำถามที่สิบสองนะครับผมทำไมพวกแรปเปอร์เนี่ยชอบดื่ม lean กัน ทำไมถึงชอบดื่ม lean กันครับ
มันเมาครับมันผมว่ามันทำให้ได้ feel อะมันเป็นการสร้าง feel จริงๆกินอย่างอื่นก็ได้นะเหล้าอะไรเงี้ยแต่ผมแต่มันไม่เหมือนกัน มันจะทำให้เพลินๆสมองโล่งๆอะ
อืม
และที่สำคัญแม่งแพงด้วย
อ๋อแพงนะอ๋อ
มันเลยแบบกิพอกินทีแม่งก็เฟกได้ไงโชว์ได้อะ
อ๋อ กินแบบแล้วก็หรูหราอย่างเงี้ยอ๋อโอเคครับผมแต่นี่ผมไม่ได้บูลลี่คนกินลีนนะเออแค่แบบว่าอยากรู้เฉยๆว่าทำไมเขาชอบกินกัน
ใช่ฮะ ใช่
เพราะว่าอย่างบางคนมันมีความเมาไม่เหมือนกันบางคนเมาเนื้อเมากัญชา เมาเหล้าเมาลีน แล้วก็เมาจุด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 เมาเฮีย
บางคน
แต่ละพัดของเขานะเอา
บางคนก็เมารักนะฮะ
ใช่บางคนก็เมารักครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมมาคำถามที่สิบสามนะคนแบบไหนที่คุณไม่อยากรู้จัก
คนที่แบบพูดอย่างทำอย่างอะรับปากแล้วไม่ทำ
อืม อืม
ครับพวกที่แบบพูดพูดแล้วไม่ทำจริงอะฮะเออผมไม่ชอบกะล่อนปิ้นป้อนเอาเปรียบเงี้ย
อืมเอาเปรียบกันอ๋อแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่ทำให้คุณไม่ชอบเกี่ยวกับเขา
ใช่ ก็นิสัยส่วนตัวเลยแบบว่า วางตัวไม่เป็นนะแต่ถ้าเป็นพวกแบบรู้จักแรกๆผมก็จะรู้สึกว่าวางตัวไม่เป็นก็คือไม่ชอบแล้ว
อืม
แต่ถ้ารู้จักรู้จักกันไปนานๆแรกๆก็ชอบหลังๆที่ไม่ชอบที่จะทำให้ไม่ชอบก็คือลายออกไงเอาเปรียบ
อืมเอาเปรียบเงี้ยอ๋อแล้วการกระทำแบบเนี้ยอะแบบ
ใช่ครับ
ทำแกล้งคุณหรือว่าอะไรนี่
อืมถ้าการกระทำเหรอผมว่า ก็น่าจะเป็น แกล้งโดยที่ผมแกล้งเกินประมาณนะครับใช่
อ๋อแกล้งเกินประมาณนะอ๋อ
แบบแกล้งครั้งที่หนึ่งอย่างเล่าเงี้ยเล่าโอเคพอหอมปากหอมคอและแต่ถ้ายังทำอีกอ่ะแบบทำต่อเนื่องอ่ะ
อืม อืม
ผมเริ่มไม่ใช่ละเพราะเราก็แสดงออกถึงสีหน้าแล้วว่าหยุดได้แล้วนะอย่างเงี้ยใช่แต่ก็ยังทำก็
อ๋อเริ่มไม่ อ๋อเริ่มไม่ชอบแล้วนะอ๋อโอเคครับผมโอเค
ไม่ค่อยชอบ
เดี๋ยวผมมาคำถามที่สิบสี่นะครับผม คุณคิดว่าความรักเนี่ย มันควรมีกับคนไหมกับคนเราเนี่ยคนเราควรมีความรักไหม
ควรมีนะฮะความรักเป็นแรงขับเคลื่อนได้ดีนะครับ
อืม
แล้วก็เป็น เป็นเหมือนโซ่รั้งคุณไว้ได้เหมือนกันนะมีทั้งบวกทั้งลบ
อืม
รักมันดีนะผมว่าช่วยให้เราทำอะไรได้หลายอย่างบางทีเราเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเหนื่อยมากๆไม่อยากทำอ่ะนึกถึงคนที่รักมันก็ ทำได้ต่อ
อืมก็ทำให้เราช่วยเราได้จริงเหรอแต่ความรักมันก็มีผลเสียผลได้นะอย่างบางคนเนี่ยอกหักกับความรักก็คือตัดท้อไปเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ท้อกับชีวิตใช่บางคนเละเทะไปเลยนะอย่างเอาดูไม่ยากอย่างผมอะเป็นตัวอย่างอะผมก็เคยนะกับความรักเนี่ย
เละเทะไปเลยนะ ครับผม
แบบว่าตอนเข้าใหม่ๆผมไม่เอาอะไรเลยเกเรแบบทิ้งทุกอย่างอนาคตไม่หวังเลยผมจะมาคิดได้ช่วงแบบว่าเราทำอย่างนี้ทำไมทำเราทำไมเราไม่ปรับปรุงตัว
ใช่
เพื่อให้แบบว่าคนอื่นเขามารักเราอย่างเงี้ยมากกว่าครับอ๋อ
ก็ตั้งแต่เสียเธอก็เสียคนเลยครับ
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงเสียคนจริงไม่เอาเหี้ยอะไรชีวิตนะ อ่าเดี๋ยวจบไปเดี๋ยวผมมาคำถามที่สิบห้านะทำไมคุณต้องเป็นคนที่ขี้น้อยใจอะชอบน้อยใจเป็นเพราะว่าอะไร
<laughs> มัน บอกไม่ถูกแล้วบางทีมันก็เป็นการเหมือนว่าเราเช็คว่าเพื่อนคิดยังไงกับเราครับแบบบางทีแล้วน้อยแกล้งแกล้งน้อยใจไปว่า
อ๋อ
ถ้าเราน้อยใจมันจะสนใจเราไหมอะไรเงี้ย
อ๋ออยากลองใจเพื่อนสุดท้ายเป็นไง
ใช่สุดท้ายก็น้อยใจจริงนะเพื่อนไม่เพื่อนไม่เอา
<laughs> เพื่อนเพื่อนไปเลยอ๋ออันนี้เป็นอะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้คุณน้อยใจอะ
ปัจจัยหลักกับผมแบบว่า ผมเป็นคนคิดเยอะเกินไปครับบางทีคำพูดเล็กน้อยเขาพูดเล่นนะแต่ผมคิดไปเยอะเกินเงี้ยว่าเขาพูดแบบนี้เขาต้องไม่รักกูหรือเปล่าวะเขาไม่เขาไม่แคร์กูหรือเปล่าวะ
อืม อ๋อกับเพื่อนกับฝูงนะไม่ใช่คนรักนะ
ก็กับเพื่อนกับฝูงก็ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แบบว่าบางที พูดอย่างเงี้ยเฮ้ยมึง ไม่เห็นกูเป็นเพื่อนแล้วเหรอวะแต่ทั้งที่แบบว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นแต่ความคิดเรามันไกลเกินนะ
อืม อ๋อเราคิดไปไกลแล้วอ๋อโอเคครับผม
ใช่
ผมจบไปกับ สิบห้า คำถามกับคุณ Ttng นะครับ คุณ Ttng มีอะไรฝาก ช่องฝากอะไรไหมกับคนดูไหมครับผม
ก็มีช่องทาง YouTube นะครับ Ttng
อืมครับผม
เฟซ เอ่อ ไอ จี ก็ Ttng เหมือนกันครับ
อ๋อโอเค
ฝากติดตาม follow ปีนี้ยังไม่ปล่อยเพลงนะแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้ามาแน่ครับผมดองไว้ละ
อ๋อครับผมดาวเพลงไว้เดี๋ยวปีหน้าฟังกันรัวๆยาวๆครับผมโอเคครับผม เอาอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจบคลิปไปผมขอคำคมเดี๋ยวผมจะจบคลิปไปนะครับผมแต่ผมจะขอคำคมให้คนดูหน่อยครับผม
ชีวิตคนเราเลือกได้นะคุณจะเลือก เสียใจกับการที่คุณได้ลองทำแล้วคุณพลาดหรือคุณจะเสียใจกับการที่คุณพลาดที่ไม่ได้ลองทำนะคุณก็เลือกเอาอย่างน้อยคุณก็ได้ทำนะถ้าคุณเลือกที่จะทำและพลาด
อืมโอเคครับผมขอบ ขอบคุณสำหรับคำคมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะจบคลิปไปโดยเท่านี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมไปลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Yes sir.
เย้อ่า